สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ikkyusang Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นะครับ อ่า ซึ่งจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาเล่น Ishar roam เว้ย แต่ดันมาเจอจุดคอนเทนต์เฉยเลย ก็คือได้เล่นป่า เพราะซูเปอร์แมนแย่งป่าเราไปนะ เราก็คือเราอยากเล่น Ishar ไง เราก็เอา Ishar ไปฟาร์มก็ได้ มีสองตัวฟาร์มไว้แน่นอน เออฝั่งตรงข้ามก็คงจะ peak แหละ กดเข้าเกมไป เฮ้ย Ishar ป่า โอเค จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ แต่โล่เพื่อนในทีมเราพึ่งพาได้ทุกคนเลยนะครับ อืม ก็โล่งใจแล้ว โอเค งั้นเราไปรอดูในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เปิดมาแล้วก็เข้ามาที่ buff ฟ้าก่อนเลยนะ ก็คือไม่มีใครช่วยเราฟาร์มนะ แต่เราส่วนตัวเรามองว่ามันฟาร์มไวอยู่นะทุกคน มันมีสองคนไง เออ โอเคเลยเนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือ อ่ะ เราก็ค่อยๆตี creep ไปนะ อืม โอเค ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฟาร์มช้าเลยนะทุกคน ก็คือหนึ่งนาทีก็ จะเสร็จป่าบน เราก็จะไปลงกันที่ป่าล่างต่อเลย โอเค ก็มาที่ การฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วตอนหนึ่งนาทียี่สิบวิ โอเคนะครับ ผมถือว่ามัน มันใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะ gank ที่เลนล่างนะครับ อืม โอเค ซึ่งช็อตเนี้ยฮามาก คือเราจะขังอีแม็ก แต่ว่าดันไปขังอาญาเฉยเลย ก็เลยโดดขึ้นหัวอีแม็กมา ก็โอเค เราก็ได้ kill ไปทั้งหมดนะครับ อืม โอเค เราได้ kill มาแล้วสอง kill นะทีมเรา เราก็ไปเปิดมังกรกันต่อเลย ก็โอเคนะครับ เหมือนมีห้าคนตีมังกรนะ ก็เออสนุกเฮฮากันไปนะ เห็นไหมได้มังกรด้วย เราก็มาวอลกันที่ fight บนต่อเลยนะ ก็คือข้างบนก็คืองงมาก ทำอะไรไม่ได้เลย เออ แต่ได้ assist นะ งง ทีมดุมากตอนนี้ทุกคนซูเปอร์แมนคือโหดจัดๆเลยถ่ายสุดๆ ทีนี้เราฟาร์มเสร็จแล้วเราก็มารอบวกที่เลนกลางนะ คิดว่าน่าจะมี fight โอเค พิกซี่ยกอาญาโดน นี่เฟอร์บอลกระทืบหัวเห็นป่ะซูเปอร์แมนดันเข้าวง ulti แล้วอะสุดยอดมาก ได้ kill ไปด้วยแล้วทีเนี้ยก็เลยตีป้อมต่อเลยเพราะว่าหยาด low มากผีเสื้อคิกซี่คือแรงสุดๆ โอเค แล้วช็อตเนี้ยทุกคนเราประทับใจซูเปอร์แมนมากนะ คือเราอะจะเอา blue ของหยานใช่ไหมแล้วทีเนี้ยซุปก็ถ่ายมาให้เราเว้ย แล้วหยานก็ไม่กล้าเข้าเลยทีเนี้ยเราก็ได้มาฟรีๆเลย นี่ โอเคเราก็จะว่าจะไปเดินเกมต่อแหละเพราะว่า เหมือนเราเข้า fight แล้วมันจะดีกว่าให้เราแยกไปฟาร์มหรือแยกดันนะ โอเค ก็เดินวนๆๆๆอยู่นะครับ เขาก็ทำท่าจะเข้าเราเหมือนกันนะ สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยกลับเข้ามาฟาร์มใหม่ โอเค คือตอนนี้เรามี blue อยู่เราก็เลยปล่อย blue ไปนะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นข้างบนดีกว่า เห็นสจวตเราอยู่คนเดียวนะ อ่า ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขามีสามคนนะครับ แล้วแต่เราก็มีสามเออ <laughs> โอเค โอเค อันเนี้ยคือว่าจะขังนะ แต่กลัวให้เตะมันกระโดดออกเว้ย ก็เลยไม่ขัง ไม่งั้นมันจะไม่ได้เลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอเพื่อนมาเติมดีกว่า คลิกซี่เราก็มาแล้วด้วย โอเค หยานเข้าเราแล้วนะครับ สุดท้ายหนีออกไปนะ แต่คือสจวตเราไม่ยอมออกวงอันเตียย่าเว้ย กลัวตายมากเมื่อกี้ โอเค คลิกซี่ยกให้ยาเตะโดนนะครับ แต่ว่ารอดไปได้นะ อันนี้คือเราขังไม่โดน แต่หยานเข้าไปโดนเฉยเลย โอเค ก็เลยได้คิวไปจากคลิกซี่แล้วก็ฟอเรนติโนของเรานะ ทีเนี้ยจะฆ่ามากังก้าเว้ยอีกนิดเดียวจะตายแล้ว แต่แบบ คือลูกเราจะตายก่อนไง เราเลยเรียกกลับมาสุดท้ายลูกเราก็ตายเหมือนเดิม อดคิวเลย โอเค ไฟบนก็คือจบเท่านี้เลย ลูกเราก็ตายนะเนี่ย แล้วเราว่าเราจะมาเปิดมังกรรอเพื่อนนะ อีมากังก้าแสนรู้สุดๆ เรียกมังกรออกไปแล้ว ทีนี้เราก็มาฟาร์มต่อนะ ลูกเราเกิดพอดี โอเค ตอนนี้ทีมเรากำลังตี ดาร์กอยู่ เราว่าจะไปช่วยแต่ว่าพอใกล้จะไปอ้าว เรียบร้อย ตายแล้ว ก็คือไม่โอเค สบายดี สกอร์นำโคตรขาดอะทุกคน สิบสอง ก็คือสุดมากทีมนี้นะ ทีนี้เราก็เลยว่าจะมาเล่นกันที่ป่าเขาแทน เพราะว่าเหมือนซูเปอร์แมนจะทำไฟได้นะ สุดท้ายเราที่พลาดคือ ulti ไม่โดน แต่โอเคนะ เราได้กำไรอยู่ เพราะว่าเราเอา buff แดงหยาดมาได้นะ นี่ เสียใจด้วยนะ อาญา buff แดงของฉันจ้า ทีนี้เราก็จะมาตีป้อมกลางกันนะครับ ซูเปอร์แมนโหดมากทุกคน ทีนี้เขาหิวคิวเราก็เลยปล่อยไป เดี๋ยวเราขอตีป้อมเองจ้า โหดกันสุดๆเลย ออนสล็อตแล้วครับ สำหรับคลิกซี่นะ อ่า หยานขี่อาญามาแล้ว ช็อตนี้คือเราตายโง่มากไฮเตะลำเรา แล้วเราก็ขังสุดท้ายทีมเทเรา เราพลาดเองขอโทษ เอาละเกิดแล้วเราไปทำเกมกันต่อดีกว่านะ อืม ตอนนี้ข้างบนก็คือโนมาตอนแรกนึกว่าสู้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเห็นฝั่งตรงข้ามเยอะมาก สรุปฝั่งเราคิวเขาได้เว้ย แล้วรอดมาได้ด้วยไง โคตรเก่ง สุดยอดทีมปรบมือให้เย่ ทีนี้เราก็มาเปิดมังกรรอเพื่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนจะมา แต่เห็นซูเปอร์แมนโลเราก็แบบ เอ๊ะ ยังไงดีวะ จะหยุดไม่หยุดดี สุดท้ายสจวตเดินมานะครับ ก็โอเคตีต่อกันเลย ก็ได้มังกรมาอย่างสวยงามนะครับ แล้วตอนนี้ฟอร์เรนกำลังเปิด dark รอเราด้วย ก็เราจะได้สอง buff เลยนะ ก็ยังดีที่ทันนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนก็ลำต่อเราก็ลงไปช่วยเขาตีนะครับ ก็เลยได้มาด้วย นี่เก่งมากตัวฟอร์เรน โอเค ทีนี้ก็จะออกไปทำเกมกันแล้ว เห็นไฮยาเตะมันเนียนล่างเรานะครับ ก็จัดเขาเลยย่อมกระหม่อม โอเค เดี๋ยวเราเอา buff เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกับเพื่อนและ รู้สึกว่าแยกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาเคลียร์ creep กลางนะครับ เพราะตอนนี้ล่างก็กำลังได้เข็มเข้าได้เข้าเข็มเลย เราก็พยายามดัน creep เข้าไปอีกเลนหนึ่งด้วยนะ โอเค เราก็มาตีป้อมกลางกับฟอร์เรนนะครับ ทีมเราก็นัวกันมาก นัวข้างในสุดๆ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้นะ เออ จบอย่างสวยงามครับ เกมจบไวมากทุกคนยังไม่ถึงสิบนาทีเลยจบแล้วคือทีมดุมาก เราขอคิวก่อนจบไปเลย ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยแบกนะครับ ไม่งั้นก็คือ Ishar ป่าไม่น่ารอดนะครับ <laughs> โอเค ไหลเราได้เท่าไหร่ไป โอเค เราก็ทำ damage ไปได้พอสมควรนะครับ โอเค ถ้ายังไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ